เพื่อนๆคะตัวนี้มันคือดอกของต้นผักกุ่มนะคะ ซึ่งดอกตัวนี้เป็นผักกุ่มน้ำค่ะเพื่อน เอ่อก็จะกำลังติดดอกอยู่นะคะ แล้วนี่ก็คือผลสุก ผลสุกจัดของกุ่มน้ำถ้ามันดิบมันจะเป็น ถ้ามันดิบมันจะเป็นสี สีเขียวนะพอดี
สีเหลืองสีเหลืองสี
อันนี้ ดอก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 สวยสวยนะคะ มันเริ่มติดผล อ่อนละ ผลมันจะเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนนะคะ ผลมันจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าสุกจัดมันจะออกสีเหลืองทองแบบนี้มีเมล็ดซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้ เมล็ดกุ่มไปปลูกนะคะ ติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเมล็ดพร้อมเพาะกุ่มน้ำนะคะ กุ่มบกอ้อมีทั้งสองแบบนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ